ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับไม้ไม้สนไม้พะเลทหรือไม้ลังนะครับผมก็ไม้มือสองนี่แหละนะครับตัวนี้นะครับแคะแซะแงะจะมาทำเป็นเอ่อเก้าอี้หัวโล้นนะครับก็คือเอ่อจะเอามาไว้นะครับเวลาเอ่อตั้งโชว์สินค้าก็แล้วกัน นะครับก็มาดูวิธีการทำวิธีการประกอบกันก็แล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นนะครับแคะแซะแงะนะครับก็จะใช้ไม้ตัวนี้นะครับซึ่งมีความสูงนะครับก็เอ่อจะใช้ใช้ใช้ทั้งท่อนนี้เลยนะครับใช้ทั้งท่อนนี้เลยนะครับก็จะใช้เอ่อเขาเรียกอะไรโต๊ะสูงก็แล้วกันนะครับโต๊ะสูงนะครับก็เอ่อตัวนี้นะครับก็จะเอามาตกแต่งนะครับว่าให้ เอ่อมีความเอ่อมีมี traction มีอะไรที่มันเอ่อ สวยงามนะครับผมที่เป็นอะไรที่เอ่อมองแล้วเอ่อสะดุดตาก็แล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับผมไม้นะครับก็เอ่อ อันเดียวนะครับไม้อันเดียวนะครับแบบนี้นะครับ แคะแซะแงะก็ตัดไม่ให้ไม่ไม่ทิ้งเลยนะครับอันนี้จะตัดสามสิบแปดเซนนะครับก็จะได้ไม้มาสามชิ้นนะครับตัดนะครับสามสิบแปดเซนได้สามชิ้นนะครับก็อันนี้จะเอามาทำติดด้านข้างก็แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะตัดอีกสามอันนะครับ นี่นะครับผมสามสิบแปดเซนนะครับสามสิบแปดเซนนะครับ ก็เอ่อจะอยู่ที่ จะอยู่ที่เอ่อตรงนี้นะครับสามสิบแปดเซนนะครับนี่ดูเลขนะครับสามสิบแปดเซนนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับเอ่อสามอันนี้นะครับเท่ากันเป๊ะนะครับเท่ากันเป๊ะเลยนะครับแคะแซะแงะนะครับจะไม่ตัดเลยนะครับจะจะไม่ตัดทิ้งเลยนะครับ นี่ดูนะครับ โกงเป๊ะนะครับโกงเปี้ย ก็นี่นะครับก็อันนี้เป็นรอยที่เราเลื่อยนะครับก็ใช้ กระดาษทรายนะครับเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมของ ที โอ เอ แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับจะ เอ่อไม้เป็นไม้แล้วกันนะครับมาช่วยจับนะครับแบบนี้นะครับก็จะช่วย ในการขัดได้ง่ายนะครับเนี่ยเราจะฝนรอยรอยที่โดนตัดนะครับ อ่าแค่นี้เองนะครับนี่แบบนี้นะครับ อ่านี่ครับเนียนกิ๊บนะครับ ต่อไปนะครับแคะแซะแงะนะครับจะใช้ตะปูนะครับ อ่าไม่ใช้เอ่อไม่ใช้สกรูนะครับใช้ตะปูนะครับโอเคก็นี่นะครับเรานะครับจะทำการตีไม้นะครับลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับตีตัวนี้นะครับถ้าเจอรูไม้นะครับนี่แบบนี้นะครับ รูไม้นะครับก็เป็นรูตะปูเก่านั่นแหละนะครับเราก็จะตีสวนเข้าไปเลยนะครับเพื่อที่นะครับอ่างานนะครับจะได้ไม่แตกนะครับไม้จะไม่แตกนะครับเพราะเราตีหมิ่นนะครับอ่า นี่แบบนี้เลยนะครับส่วนนะครับเอ่อบางคนอาจจะบอกว่า ไม่สวยนะครับก็มาดูนะครับวิธีการนะครับทำให้หัวตะปูมันมิดลงไปนะครับก็จะใช้ตะปูใหญ่นะครับหัวตะปูใหญ่นี่แหละนะครับแล้วก็มานำลงไปแบบนี้ นะครับ นี่นะครับมิดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการโป๊ะนะครับโป๊ะโป๊ะก็เอาเอ่อเอาตัวโป๊ะมาอุดก็แล้วกันนะครับ นี่ นี่แบบนี้นะครับมิดเลยนะครับมิดเลย ดูใกล้ๆพี่กดดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับมิดมิดเลย นี่นะครับแค่นี้ก็โป๊ได้แล้วนะครับนี่ครับ ก็วิธีการตีนะครับนี่อันนี้นะครับไม่มีรูนะครับไม่มีรูนะครับเราก็จะทำการนะครับใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับ ตอกปลายตะปูนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไม้มันแตกนะครับก็เวลาตีนะครับจริงๆก็จะมาหมิ่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับเอามาให้มันเกือบสุดนะครับนี่พี่กดดูมาดูหัวไม้ตรงนี้นะครับให้เกือบสุดนะครับแล้วตะแคงสักหน่อยตะแคงไปทางโน้นนะครับมันก็จะทิ่มมาทางนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้ เพื่อเซฟนะครับผมไม่ให้ไม้แตกนะครับนี่ตัวนี้ก็ย้ำหัวตะปู นี่แค่นี้เองนะครับ ก็วิธีการนะครับเอ่อทำไม้นะครับง่ายๆก็งานจะออกมาสวยหรือออกมาดีนะครับตัวนี้นะครับแคะแซะแงะจะทาโดยที่เอ่อไม่ย้อมไม้นะครับว่าว่าจะไม่ย้อมไม้นะครับ ว่าจะทาตัวเคลือบนะครับ อ่าตัวเคลือบให้เลยนะครับว่าจะสวยงามปานไหนนะครับ นี่นะครับย้ำย้ำให้ทุกหัวนะครับก็อันนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับก็หนึ่งขาก็นี่นะครับไม้นะครับแคะแซะแงะจะไม่ตัดเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ตัดเลย ตัดแต่ไม่ทิ้งนะครับตัดไม่ทิ้งนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับตัวนี้ก็วางให้สุดเลยนะครับเพราะว่าเอ่อ ไม้ไม้ตัวขาตัวนี้นะครับซื้อมาไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับถ้าเอาเป็นหัวแบบนี้มันมันหัวมันเสียพี่กดเห็นไหม นะครับให้เรากลับ
กลับด้าน
อ่านะครับ ด้านนี้ก็เสียเหมือนกันนะครับเนี่ยจริงๆเดี๋ยวจริงๆนะครับว่าเวลาทำนะครับเราก็จะเอ่อตอกศอกย้อนเข้าไปอย่างนี้นะครับหน้าไม้มันก็จะไม่เสียเยอะนะครับถ้าแบบนี้มันเสียเยอะกว่านะครับแต่ทางนี้สวยกว่าจะเอาทางด้านนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอันนี้โปเอาพี่กดก็นี่นะครับเราจะทำการแบ่งไม้ยาวนะครับห้าสิบเจ็ดนะครับแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งนะครับก็เป็นห้าสิบเจ็ดเซนนะครับก็เราจะทำการตัดกันเลยครับ
กลับลง
ก็นี่นะครับอันนี้นะครับก็แคะแซะแงะ แบ่งครึ่งไม้อันนี้นะครับก็ จะพอดีนะครับจะให้พอดีเลยนะครับจะไม่มีการตัดทิ้งนะครับผมไม่ตัดทิ้งนะครับก็เราก็จะมาพาดลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าพาดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่าเราก็จะทำการตอกตะปูก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับตีไว้ข้างละตัวก่อนนะครับ ไม่ใช่ตีล็อกสองตัวเลยจบเลยนะครับย้ายไม่ได้นะครับ กลับด้านนะครับเอาด้านโน้นมาไว้ด้านนี้เอาด้านนี้ไปไว้ด้านโน้นนะครับแล้วก็ทำการนะครับจัดทรง จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับพี่กดมาดูตรงนี้นะครับ หัวนะครับหัวหัวหัวของตรงนี้นะครับจะต้องพอดีนะครับจะต้องนี่นี่ตรงนี้นะครับจะต้องพอดีนะครับอ่าเราก็ตีได้เลยนะครับตีได้เลยนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ทำการจ่อ ก่อนแล้ว นี่นะครับก็ จะได้ลักษณะสามด้านนะครับแบบนี้ เราก็จะเอาอันนี้ใส่มาอีกนะครับเป็นด้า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 นสี่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็อันนี้ด้านบนนะครับเราก็จะทำการนะครับวางไม้ลักษณะที่แคะแซะแงะตัดมาคนละครึ่งนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะดูว่า เออมันจะพอดีไหมนะครับไม่พอดีแน่นอนนะครับไม่พอดี นะครับในเมื่อไม่พอดีนะครับเราก็จะแบ่ง ให้เท่ากันนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆ เอ่อไม้ลังกันแล้วกันนะครับนี่แบบนี้ เป็นไงพี่กด
สวยครับ
ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับก็อ๋อได้แล้วนะครับที่วางนะครับแต่นะครับทีแรกเรากะว่าจะทำสองตัวนะครับ แต่ทีนี้นะครับพี่ต้นบอกว่านะครับพลิกแพลงเอานะครับเพราะว่า อ๋อเราจะไม่ใช้สองตัวแล้วเราจะใช้ตัวเดียวนี่แหละแต่หันเอานะครับเราก็จะทำการนะครับอ๋อใช้ตัวช่วยก็แล้วกันนะครับตัวช่วยก็คือนะครับพี่กดนะครับจะ เอ่อทำการนะครับนี่ทำนอนแบบนี้นะครับแล้วก็ เอ่อทำการเอ่อเวลานั้นนะครับก็จะเวลาจะเอาตัวต่ำนะครับก็จะใช้เอ่อหน้าลักษณะแบบนี้นะครับนี่หน้าแบบนี้นะครับ อ่าก็จะใช้หน้าแคบแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ ก็ เราก็จะทำการแปะไม้ แล้วก็ตัดไม้เลยก็แล้วกันนะครับก็นี่นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเอ่อเป็นเอ่อเป็นอันนอนอันต่ำนะครับส่วนอันนี้ก็นี่นะครับผมนี่นะครับหนึ่งด้านนะครับคือด้านใหญ่นะครับก็อันนี้คือหน้าเล็กนะครับก็เวลาเราจะวางสินค้านะครับก็วางตรงนี้นะครับส่วนนะครับถ้าอยากได้สินค้าเป็นชิ้นเล็กนะครับเราก็จะวางลักษณะแบบนี้นะครับส่วนถ้าเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับเป็นชิ้นใหญ่นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับก็วางหน้านี้นะครับแต่เราจะหันหน้านี้นะครับเพราะว่าสองหน้านี้เราไม่ได้ทำนะครับก็เราก็จะหันหน้านี้นะครับอ่าแบบนี้ นะครับแล้วก็จะวางสินค้าก็จะเห็นลายไม้นะครับก็จะสวยๆแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่อันนี้นะครับยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าแคะแซะแงะจะต้องโป๊ด้วยนะครับรอยที่ ตีตะปูลงไปนะครับที่ก็จะโป๊ให้เห็นแหละนะครับว่าวิธีการโป๊วิธีการขัดทำยังไงนะครับจะให้ออกมาสวยงามนะครับอันนี้นะครับก็ทำใช้เองนี่แหละนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าใครสั่งซื้อก็ได้นะครับแคะแซะแงะจัดให้ก็แล้วกันนะครับต้นทุนก็ไม่แพงนะครับอันนี้ไม้ก็ซื้อมาในราคา สี่ร้อยกว่าบาทนะครับก็ยังเหลือนะครับเหลืออีกมัดหนึ่งนะครับนี่ นะครับแล้วก็เสาก็เหลืออีกนะครับก็อันนี้นะครับก็เป็น วิธีการทำงานไม้ก็แล้วกันนะครับแคะแซะแงะก็เอาวิธีการตอกตะปูมาให้ดูนะครับสำหรับ FC หรือท่านผู้ชมที่ไม่มีความรู้เรื่องการใช้ตะปูนะครับไม่ใช่ว่าแคะแซะแงะจะใช้ตะปูเกลียวได้อย่างเดียวตะปูเอ่อเขาเรียกอะไรสกรูนะครับก็อันนี้นะครับเอามาบอกกับ FC หรือท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับว่าวิธีการทำง่ายๆทำแบบไหนนะครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่กดในช่องช่างกด ดี ไอ วาย ด้วยก็แล้วกันนะครับอุตส่าห์มาช่วยนะครับก็ยังไงก็นะครับชอบคลิปแบบนี้นะครับก็แคะแซะแงะฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอามาฝาก FC ของแคะแซะแงะที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ